ผู้ให้คำปรึกษาด้านควอนตัมฟิสิกส์ของมาเวลกล่าวว่า Antman มีพลังที่เหนือกว่าฮีโร่คนอื่น สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมเป็ดขี้สงสัยในรายการทฤษฎีแบบเป็ดๆ Antman มีพลังที่ฮีโร่คนอื่นทำไม่ได้ นี่เป็นคำพูดจากสไปเดอร์ดอนมิคารากิ นักควอนตัมฟิสิกส์ของมาเวลนะครับ ที่เป็นคนให้คำปรึกษาหนังเรื่องนี้นะครับ เขาเนี่ยออกมาบอกเลยนะครับว่าจริงๆเนี่ย Antman อาจจะไม่ใช่ฮีโร่ที่ทุกคนเนี่ยปลาบปลื้มหรือว่าชื่อดังเท่าฮีโร่คนอื่นๆ แต่ว่า Antman เนี่ยมีพลังที่เหนือกว่าฮีโร่คนอื่นอย่างแน่นอน เพราะอะไรเขาถึงพูดแบบนี้ครับ เขาให้เหตุผลไว้นะครับว่า Antman เนี่ยสามารถเพิกเฉยต่อกฎฟิสิกส์ได้ ในมิติของควอนตัมเนี่ยเมื่อเขาเข้าไปแล้วเขาสามารถเพิกเฉยต่อมวลได้นะครับ เขาสามารถยกของหนักๆได้โดยไม่ต้องออกแรง นี่จึงทำให้เขาเนี่ยมีพลังที่ฮีโร่คนอื่นเนี่ยไม่มีนะครับ หรือแม้แต่โทนี่สตาร์กเองเนี่ยยังต้องอยู่ภายใต้กฎของฟิสิกส์เลยนะครับ แต่ว่าในมิติที่ Antman เนี่ยเข้าไปเนี่ยในสนามของควอนตัมที่เราเรียกว่าสนามฮิกส์นะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครยังไม่ได้อ่านเรื่องสนามฮิกส์นะครับผมแนะนำให้คุณเนี่ยกดเข้าไปในเพจเป็ดขี้สงสัยนะครับ ผมได้เขียนบทความของเรื่องนี้เอาไว้แบบสรุปสั้นๆให้แล้วนะครับ พอเขาเนี่ยสามารถเข้าไปในสนามของฮิกส์ได้เนี่ย ถ้าเกิดเขามีพลังมากพอนะครับในการจะเปลี่ยนกฎเกณฑ์ทางฟิสิกส์ด้วยสนามของฮิกส์เขาอาจจะไม่มีมวลเลยก็ได้นะครับ สนามของฮิกส์เนี่ยมันทำหน้าที่ให้มวลกับพวกอิเล็กตรอนนะครับ หรือว่าอนุภาคเล็กๆในจักรวาล ซึ่ง ร่างกายของเราเนี่ยล้วนเกิดมาจากอนุภาคเหล่านี้ทั้งนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นการที่อนุภาคเหล่านี้มีมวลเป็นศูนย์เนี่ย มันก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยไม่มีมวลด้วยเช่นกัน และการไม่มีมวลมันขี้โกงตรงไหนรู้ไหมครับ เพราะคุณไม่มีมวลเนี่ยอย่างแรกเลย คุณสามารถแหกกฎของนิวตันได้ นอกจากกฎของนิวตันเนี่ย กฎแรงโน้มถ่วงหรือกฎต่างๆ กฎทางไฟฟ้า กฎการดึงดูดระหว่างมวล คุณสามารถแหกมาได้หมดเลยนะครับ เพราะคุณไม่มีมวลเนี่ย คุณสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วกว่า The Flash แน่นอนครับ คุณสามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยความเร็วแสง เพราะว่าร่างกายของคุณเนี่ยไม่ต้องใช้มวลอีกต่อไป มิติที่สกอตแลนด์เข้าไปเนี่ยนะครับ เป็นมิติควอนตัมที่ไม่สนใจเรื่องเวลา อย่างที่เราเห็นนะครับ เขาแทบจะเป็น key man ของ The Avengers Endgame ซึ่งสำหรับผมเนี่ย ตอนแรกที่ผมมองว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญด้วยนะครับ แต่ว่าพอเรามามองในด้านของทฤษฎีของวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ย นอกจาก Antman แล้วเนี่ย ไม่มีใครทำเรื่องอย่างนั้นได้แล้วนะครับ ไม่มีทางจะเป็นโทนี่สตาร์กหรือเป็นคนอื่นได้เลย ที่จะเข้ามาเปลี่ยนกฎเวลาที่โดนเปลี่ยนไปแล้ว เพราะไม่มีใครเคยเข้าไปในมิติของควอนตัมแม้แต่ธอร์ ธานอสเนี่ยทำให้เราเห็นแล้วนะครับว่าแอสการ์ดเนี่ยพอมาอยู่ในสเกลระดับธานอสเนี่ยจริงๆก็เป็นเพียงดาวดวงหนึ่งเท่านั้นเอง แต่มนุษย์ของเราเนี่ยยังไม่ชินกับโลกต่างดาว เราเลยบูชาธอร์ดั่งเทพเจ้านะครับ ซึ่งมิติของควอนตัมเนี่ยมันเป็นสเกลที่เหนือกว่าพลังระดับนั้นขึ้นไปอีกนะครับ เราจะเห็นได้เลยว่าสิ่งที่สกอตแลนด์บอกก็คือว่าในโลกของมิติควอนตัมเนี่ยเวลา 5 ปีของเขาผ่านไปเพียงแค่ 5 ชั่วโมงเท่านั้นหลังจากโฮปหายตัวไปนะครับ เพราะโดนธานอสดีดนิ้วออกไปใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ยเขาเลยสามารถเอาเรื่องนี้ออกมาเล่าให้กับทุกๆคนฟังได้ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยหนังเลยดำเนินไปสู่ภาค Endgame ได้ และในหนังเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าไม่เคยมีใครเลยนะครับนอกจากเขาที่เข้าไปในมิติของควอนตัมได้แม้แต่โลกิที่ใช้ space-time เองก็ยังไม่เคยกล่าวถึงเรื่องนี้เลย จุดที่ space-time ที่โลกิไปถึงเนี่ยมันเป็นเพียงหนึ่งในจุดหนึ่งของจักรวาลอันกว้างใหญ่นี้เท่านั้นซึ่งมันไม่ได้ข้ามไปในมิติที่11หรือว่ามิติของควอนตัมเลยนะครับ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าเกิดมีความรู้ความสามารถหรือสมองมากพอในการข้ามไปในมิติเหล่านั้นเนี่ย space-time จะพาเราข้ามไปได้หรือเปล่าแต่สิ่งหนึ่งที่รู้แน่ๆนะครับก็คือพลังของ Ant-Man เนี่ยถ้าเกิดเขาสามารถควบคุมมิติควอนตัมได้หรืออยู่กับมันได้จนชินอย่างที่ภรรยาของแฮงค์พิมเนี่ยเคยทำได้นะครับหรือว่าใกล้เคียงในระดับนั้นเนี่ยพลังของเขาน่าจะขยายสเกลไปจนโกงในระดับธานอสเลยนะครับ และ Ant-Man เนี่ยเขาก็ไม่ได้เข้าไปในมิติของควอนตัมเพียงแค่ครั้งหรือ2ครั้งนะครับเขาเคยเข้าไปในครั้งแรกในภาคหนึ่งที่ผมไปดูมานะครับ ตอนเราเข้าไปดูในโรงเนี่ยเราก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับแต่ว่าตอนจบเนี่ยมันมี keyword อยู่อย่างนึงครับก็คือตอนที่ Ant-Man เนี่ยหลุดออกมาได้นะครับและแฮงค์พิมเขาก็พยายามเค้นถามว่า ในมิตินั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างมันมีอะไรที่คุณเห็นบ้างแต่ว่า Ant-Man เนี่ยกลับตอบว่า เขาจำอะไรไม่ได้เลยเขาพยายามนึกแล้วเขานึกไม่ออกเลย ซึ่ง แฮงค์พิมเนี่ยไม่ได้โกรธเขาเลยนะครับแล้วก็เข้าใจได้ว่าในโลกของควอนตัมเนี่ยหรือว่ามิติขนาดนั้นเนี่ยมันเกินกว่าความสามารถของมนุษย์ที่จะเข้าถึงได้เรื่องนี้เนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับพระเจ้าหรือพลังที่เหนือกว่านะครับมันเป็นเรื่องของเซลล์สมองของมนุษย์เท่านั้นเองครับในขนาดที่เล็กมากๆนะครับระดับอิเล็กตรอนเนี่ยหรือว่าเล็กในระดับควอนตัมเนี่ย มันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าความไม่แน่นอนเกิดขึ้นผมได้อธิบายเรื่องนี้เอาไว้นะครับในพอดแคสต์ในช่องของผมแล้วนะครับคุณสามารถย้อนกลับไปฟังได้หรือคุณจะอ่านในบทความของผมที่กล่าวถึงเรื่องนี้นับไม่ถ้วนแล้วก็ได้นะครับเมื่อเกิดความไม่แน่นอนเกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้เมื่อคุณอยู่ในสเกลเท่าๆกับมันแล้วเนี่ย คุณจะเห็นว่าอิเล็กตรอนเนี่ยมันมีจำนวนนับไม่ถ้วนเลยแต่มันคือตัวเดียวกันนะครับมันคืออิเล็กตรอนตัวเดียวกันเลยแต่คุณไม่รู้ตำแหน่งที่แน่ชัดของมันตำแหน่งของมันเนี่ยเปลี่ยนไปตลอดเวลาแล้วก็อยู่ในหลายๆตำแหน่งพร้อมๆกันได้ มันทำให้เซลล์สมองของคุณเนี่ยไม่สามารถจดจำหรือว่าแยกแยะสิ่งต่างๆได้ออกมันไม่สามารถคำนวณได้แล้วในจุดๆนั้น แฮงค์พิมพ์ครับเขาเห็นทุกอย่างเลย แต่ว่าเขาไม่สามารถประมวลผลเข้าเซลล์สมองได้เพราะว่าการทำงานของลูกตาเรานะครับหลังจากได้รับแสงที่กระทบสิ่งต่างๆเข้าสู่ตาเนี่ยจะต้องทำการประมวลผลผ่านสมองแต่ว่าในจุดที่อิเล็กตรอนอยู่นะ2จุดพร้อมๆกันหรือว่าเป็นมิติที่เราไม่สามารถเข้าถึงได้เนี่ยมันเลยทำให้ความทรงจำของเขาเนี่ยเปลี่ยนไป และมิติเหล่านี้นะครับเป็นมิติพิเศษที่มีหน้าตาจำลองในรูปแบบที่เรียกว่าคาราบี้เหยา dimension นะครับซึ่ง มันต่างจากมิติในจักรวาลของเราอย่างลิบลับเลยนะครับเพราะว่าถ้าคุณเคยดู Interstellar เนี่ยคุณจะเห็นว่าตอนจบเนี่ย พ่อของนางเอกเนี่ย หรือว่าพระเอกของเราเนี่ยนะครับเข้าไปในโลกต่างมิติที่เขาเรียกว่ามิติที่สูงกว่าที่มีคนสร้างเอาไว้ซึ่งเขาไม่รู้เลยว่าคนพวกนั้นนะคือใคร ไอ้มิติแบบเนี้ยจริงๆในหนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นจินตนาการของผู้แต่งแล้วนะครับเพราะว่าทางฟิสิกส์เนี่ย เราจำลองมันได้เป็นพันพันล้านรูปแบบเลยคอมพิวเตอร์ยังไม่สามารถประมวลผลได้เลยนะครับว่าแบบไหนคือแบบที่เราใช้อยู่ มิติเหล่านี้เนี่ยต่างกันไปในทั่วทุกเขตของจักรวาลนะครับขึ้นอยู่กับพลังงานของจักรวาลในแต่ละจุด ซึ่งมิติเหล่านี้เนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาจากแบบจำลองทางคณิตศาสตร์สร้างเป็นรูปร่างของหน้าตามิติขึ้นมานะครับมิติ 11 มิติมีอะไรบ้างในรูปร่างของคาราบี้เหยาเนี่ย4มิติแรกเนี่ยมันก็คือมิติของจักรวาลที่เราใช้อยู่ก็คือกว้างยาวสูง3มิติบวกอีก1มิติก็คือมิติเวลาแต่ว่าอีก7มิติที่เหลือเนี่ยมนุษย์ไม่สามารถเข้าถึงได้ครับเราไม่สามารถจินตนาการได้เลยว่ามันทำงานยังไง นี่ก็เลยเป็นอีกพลังหนึ่งที่คิดว่าถ้า Antman หรือพ่อสกอตแลนด์ของเราเนี่ยเข้าถึงได้นะครับเขาจะมีพลังที่โกงกว่าธานอสหรือเรียกได้ว่ามีพลังเทียบเท่ากับมณี1เม็ดเลยก็ได้เพราะว่าเขาสามารถเปลี่ยนกฎของโลกนี้ได้เปลี่ยนกฎของจักรวาลนี้ได้ถ้าเปรียบเทียบกันเนี่ยผมมองว่าพลังเขาเนี่ยเหมือนกับการเอา Space Stone นะครับมารวมกับพลังของ Reality Stone หรือ Stone ภาวะเป็นจริงเขาสามารถเปลี่ยนความจริงต่างๆบนโลกได้และเขาก็ยังไปในที่ต่างๆของจักรวาลนี้ได้โดยไม่เสียเวลาเพราะว่าการเดินของเขาอาจจะผ่านไปนานมากก็จริงแต่อายุของเขาจะไม่เพิ่มขึ้นเพราะเขาอยู่ในมิติของควอนตัม เขาอาจจะเดินทางโดยใช้เวลา5นาทีแต่ในโลกผ่านไปแล้ว 5,000 ปีก็ได้นะครับและนี่ก็คือพลังทั้งหมดของ Antman ที่โลกวิทยาศาสตร์เนี่ยต้องบอกว่าเขาโกงที่สุดแล้วนะครับแล้วคุณมีความคิดเห็นว่ายังไงมองว่าฮีโร่คนไหนที่เก่งที่สุดสำหรับคุณหรือว่าพลังของใครที่เหนือที่สุดสำหรับคุณเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ให้ผมอ่านบ้างนะครับ ถ้าคุณเป็นอีกคนที่อยากให้เรื่องราวในหนังหรือเรื่องราวในการ์ตูนที่คุณชอบตั้งแต่เด็กเนี่ยเกิดขึ้นในชีวิตจริงอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด Subscribe ช่องของผมนะครับ